จุดเริ่มต้นต้องทำอย่างไรอ่าจุดเริ่มต้นทำอย่างไร อาจารย์นึกถึงอย่างเดียวเลยคือ Mind Map นะครับ Mind Map นี้ พูดกันค่อนข้างมากในงานทาง ศึกษาศาสตร์นะสายการศึกษาสายครูนะครับ ถ้าพูดถึง Mind Map เนี่ยโอ้ทุกคนเนี่ยจะรู้เลย เพราะว่าถ้าเรียนครูออกไปทำงานเป็นครูเป็นนักการศึกษา สิ่งที่จะต้อง เข้าใจก็คือ การ ทำแผนที่ความคิดนะถ้าใช้ ภาษาง่ายๆตามตามเขาเรียกว่า ตาม wording ตามคำภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือแผนที่ความคิด นะครับแผนที่ความคิด เพื่อที่จะ กระจาย นะครับแบ่งแยกประเด็นสำคัญประเด็นหลักประเด็นย่อยในการที่จะเขียน ซึ่งโยงมายังวิธีการเขียนพื้นฐานเลย นะครับ อาจารย์อยากจะแนะนำในเรื่องของ พื้นฐาน ของการ เขียน นะครับเขียนทุกอย่างเลยจะใช้แผนที่ความคิด หรือว่า Mind Map เนี่ยได้หมด ข้อสอบเอาพื้นฐานแค่ข้อสอบเลยนะครับทั้งบงกชทิพย์และปริชาติที่นั่งอยู่กับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ ถือโอกาสในการที่จะแนะนำวิธีการเขียนข้อสอบเป็นจุดเริ่มต้นเลยตัวเองเนี่ย โหเก่งนะคิดได้นะคิดได้ คิดได้ตั้งแต่เรียนปริญญาตรีนะครับยังยังไม่รู้จัก Mind Map แต่ว่า วิธีในการที่จะเขียนข้อสอบเนี่ย อาจารย์ใช้ ในส่วนของ Mind Map ในการเริ่มต้นในการ เขียน นะครับตั้งแต่ปริญญาตรีเลยตอนนั้นยังไม่รู้ว่า Mind Map คืออะไร แต่รู้ว่าเขียนอย่างไรจะให้คนตรวจข้อสอบหรือว่าอาจารย์ที่ตรวจข้อสอบเนี่ย อ่านแล้ว อืมเข้าใจง่าย ได้ประเด็น นะครับได้ประเด็นอันนี้คือแค่สองอย่างเนี่ยคำว่าประเด็นก็คือ Mind Map เข้าใจง่ายก็ Mind Map นะครับอันนี้ฝากไว้เลยอย่างอย่างเขียนข้อสอบอาจารย์แนะนำการเขียนข้อสอบก่อน นะครับในการเขียนข้อสอบของอาจารย์เนี่ยก่อนที่จะเขียนบทความวิชาการนะเริ่มจากการเขียนข้อสอบก่อน ได้โจทย์มาแล้ว นะครับโจทย์ข้อสอบอัตนัยพรรณนาอธิบายนี่แหละ ได้โจทย์มาแล้วอาจารย์ก็มาตีความ นะครับว่าอาจารย์ต้องการรู้อะไรอาจารย์ผู้ที่ถามเรานะครับ อยากรู้อะไร อยากวัดอะไรเรา อ่านี่นี่คือโจทย์ที่จะต้องตีก่อนประการแรกนะถ้าใคร ยังยังไม่เข้าใจอาจารย์ว่าใช้ได้หมดเลยเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาต่างประเทศใดๆเนี่ยหลักการไม่ได้ต่างกันนะครับได้โจทย์มาแล้วเรามาตีความซิว่าอาจารย์อยากรู้อะไร จากเรา นะครับว่าเราเนี่ย รู้อะไรบ้างในสิ่งที่เรียนมานะครับ ก็เอามา เอามาเลยเอามาดู นะว่าประเด็นอะไรบ้างนะครับมาแยกเลย อ่า หนึ่งสองสามประเด็นหลักมีสามประเด็น หลังจากนั้นในแต่ละประเด็นหลัก มี ประเด็นย่อยอะไรบ้างก็มาแยกอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วแต่นะครับประเด็นที่หนึ่งอาจจะมีห้าประเด็นย่อย ประเด็นที่สองอาจจะมีสามประเด็นย่อยประเด็นที่สี่อาจจะมีหกประเด็นย่อย ในละประเด็นย่อยอาจจะมีประเด็นย่อยๆอีกทีนึง ลักษณะการ วางลักษณะเนี้ยคือ mind map นะครับซึ่งอาจารย์เป็นมาตั้งแต่แรกจริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้คิดเองนะตรงตัวคอนเทนต์ตัวเนื้อหาที่จะเขียนเนี่ย ก็คือจดจำจาก ตำราจากที่อาจารย์เขาบรรยายนะครับจำไว้หลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่เราจำนี่แหละมาแยกใส่ในแต่ละหัวข้อตามที่อาจารย์ผู้สอนได้ ถามเราว่าต้องการอะไร นี่คือนี่คือ mind map เลย mind map ใช้ได้ทุกอย่างแม้กระทั่งการพูด การพูด การพูดก็ต้องอาศัย mind map นะครับอันนี้ mind จริงๆเลยตอนพูดนะครับ mind ที่เป็นไร้มากเป็นโชว์เป็นสด นะครับอ่าโชว์สดเลยอ่าดังนั้นเราต้อง วางประเด็น หรือว่าวาง topic หลัก topic ย่อย นะครับไว้ไว้ในหัวเรานะครับนะเวลาพูดนะครับมันถึงจะพูด ในส่วนของ วิธีการนำเสนอเนี่ยคนก็จะเข้าใจง่ายถ้าหากว่ามีประเด็นไม่ได้เกี่ยวกับการพูดเก่งพูดคล่องสร้างเจรจาฉอเลาะไม่เกี่ยวเลยนะอาจารย์บอกเลยนะว่าบอกตลอดเลยในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยอยู่ที่คอนเทนต์อยู่ที่ ความรู้มีไหมอันนี้ชอบชอบพูดตลอดเลย แต่แต่ถ้าบอก บอกหลานที่บ้านเราก็จะพูดแรงหน่อยนะอันนี้ ไม่ต้องกลัวถ้ามีสมองจะพูดอย่างนี้ รอดทุกรายนะนี่คือพูดแรงๆนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรนี่พูดเก่งขนาดไหนมันก็ไม่ได้นะคนเขียนข้อสอบอาจารย์เหมือนกันอาจารย์จะรู้เลยนะฮะว่าลูกศิษย์เนี่ยนะแต่ละคนมีความรู้ที่จะเขียนไหมถ้ามีความรู้เนี่ยยังไงก็เขียนได้ นะครับอันนี้คือประการแรกต้องมี ตัวคอนเทนต์นะมี knowledge ก่อนหลังจากนั้นถึงจะเขียนได้อันนี้คือวิธีการในการที่จะเขียนนะแล้วค่อยมาดูทีหนึ่งว่าจะเขียนอย่างไรหลังมีแล้วก็เอามาวางเป็น mind map นะแยกประเด็นนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ พูด พูดเรื่องการเขียนอาจารย์ชอบมากนะครับ